สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตให้พี่แนะนำตัวนิดนึงนะคะ
ได้ครับพี่ก็ชื่อพี่กฤษดาการัตน์นะครับชื่อเล่นชื่อพี่เสียงก็ตอนนี้อยู่ประจำหอผู้ป่วยศัลยกรรมกระดูกชายโรงพยาบาลนครปฐมนะครับก็เป็นพยาบาลวิชาชีพนะครับผม มาเริ่มข้อแรกกันเลยเนาะที่พวกหนูจะให้พี่ตอบคำถามเนาะพยาบาลวิชาชีพหมายถึงอะไรพยาบาลวิชาชีพก็หมายถึงผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันที่ได้รับรองจากสภาการพยาบาลนะครับแล้วก็ต้องจบหลักสูตรเป็นพยาบาล ที่มีหลักสูตรก็คือ การพยาบาลศาสตร์แล้วก็การผดุงครรภ์ต้องเป็นชั้นหนึ่งด้วย และยังต้องสอบผ่านใบประกอบวิชาชีพของ สภาการพยาบาล8รายวิชานะครับเนาะก็จะประกอบด้วยวิชาสูติกรรมมีวิชา ผดุงครรภ์วิชาเด็กจิตเวชการพยาบาลผู้ใหญ่การพยาบาลผู้สูงอายุการพยาบาลชุมชนแล้วก็อะไรอีกอันหนึ่งจิตเวช นั่นแหละครับ
ข้อสองนะคะคือหนูอยากทราบว่าคุณค่าของวิชาพยาบาลวิชาชีพในความหมายของพี่คืออะไรคะ
คุณค่าของพยาบาลวิชาชีพในความหมายของพี่ก็คือหนึ่ง อันดับแรกหนึ่งคือมันมีเกียรติและมีศักดิ์ศรีเพราะว่าเราสามารถ กระทำการโดยไม่ได้อยู่ใต้ขอบเขตของแพทย์หรือของคนอื่นเลย มันเป็นการกระทำต่อผู้ป่วยโดยที่ เป็นการพยาบาลที่เรา เรียนมาตามที่เราเรียนมาเนาะก็คือการ ประเมินผู้ป่วยการวินิจฉัยผู้ป่วยแรกเริ่มก่อนที่จะเพื่อให้จะหมอประเมินต่อไปแล้วก็รักษาต่อไปเนาะก็การกระทำการพยาบาลผู้ป่วยพวกนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของพวกเราโดยที่ไม่ได้อยู่ใต้ขอบเขตของใครเงี้ยครับก็จะเป็นมันเป็นคุณค่าของตัวมันเองแล้วก็เป็นการทำบุญอีกอย่างหนึ่ง ในวิชาชีพเราด้วยนะครับเนาะ
แล้วหนูอยากทราบว่าการปฏิบัติการพยาบาลคืออะไรคะ
การปฏิบัติการพยาบาลก็คือการกระทำต่อผู้ป่วยโดยที่ใช้กระบวนการทางการพยาบาลที่เราเรียนมาอยู่เดี๋ยวพวกหนูเราขึ้นปีสองวิชาประเมินผู้ป่วยสภาวะผู้ป่วยประเมิน นั่นแหละมันจะมีประเมินเขาเรียกว่าประเมินสุขภาพจะเรียนตอนปีสองเดี๋ยวพวกหนูก็จะได้เรียนก็คือเอากระบวนการห้ากระบวนการมาเรียนมาจับเนาะ เดี๋ยวนะพี่ก็จำไม่ได้มานานมีแต่ใช้เลยไม่ค่อยได้นะก็คืออันหนึ่งก็คือการประเมินภาวะสุขภาพก็คือ assessment อันนี้มันก็จะกับการประเมินผู้ป่วยอันนี้หนูเริ่มเรียนยัง
ยังค่ะ
อันนี้คือการประเมินสองก็คือการวินิจฉัยทางการพยาบาล ก็คือเป็นการวางแผนก็เป็นการวินิจฉัยเบื้องต้นว่าคนไข้เราเป็นโรคนี้เราจะต้องตั้งข้อวินิจฉัยว่าอะไรดีอย่างเงี้ยนะครับสองก็คือสามก็คือการวางแผนการพยาบาล เป็นการวางแผนว่าเราจะตั้งเป้าหมายว่าให้บรรลุไหมอันเนี้ยมันจะเป็นเชื่อมต่อกับเชื่อมโยงกับข้อสุดท้าย ก็คือ ข้อที่3พอเราวางแผนเสร็จก็จะเป็นข้อที่4ก็คือการปฏิบัติการทางการพยาบาลก็คือเราก็จะลงมือทำสมมติว่าคนไข้คนหนึ่งเป็นความดันมาเราไปวัดความดันเสร็จพอเราไปวัดความดันเสร็จเรารู้ว่าคนไข้ความดันสูงเราต้องมีการตั้งข้อวินิจฉัยอาจเกิดการ เสี่ยงต่อภาวะ ความดันโลหิตสูงอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็การวางแผนเราก็จะวางแผนว่าไม่ให้ความดันสูงเราต้องทำยังไงก็คือการปฏิบัติการทางการพยาบาลหนึ่งเราก็จะมีการวัดวัฒนทรายซ้ำสังเกตอาการรายงานหมอให้ยาตามหมอสั่งเนี่ยครับมันก็คือการปฏิบัติการทางการพยาบาลเนาะ แล้วก็ให้ผู้ป่วยนอนบนเตียงก่อนเนาะพักก่อนแล้วสุดท้ายก็คือการประเมินการพยาบาลก็คือประเมินดูว่าหลังจากเราทำไปหมดแล้วเนี่ย มันความดันคนไข้ลดลงไหมจากที่แบบเราตั้งไว้เป้าหมายของเราถ้าไม่ลงเราก็กลับรีไปใหม่ก็คือไปประเมินกลับใหม่แล้วก็เริ่มวางแผนเริ่มตั้งข้อนิสัยใหม่แล้วก็เริ่มการรักษาใหม่อย่างเงี้ยครับก็จะเป็นแบบนั้นเนาะ ครับบทบาทของเราจะต่างจากผู้ช่วยแล้วก็ผู้ดูแลคนไข้หนึ่งบทบาทของเราก็คือเราจะสามารถกระทำต่อผู้ป่วย โดย เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้โดยอิสระโดยเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับของใครอื่นใดอย่างเช่นสมมุติว่าคนไข้เขามีไข้เราก็สามารถเช็ดตัวลดไข้ได้สามารถให้ยาเบื้องต้นได้อันนี้คือเป็นบทบาทของเราซึ่งผู้ช่วยพยาบาลและผู้ดูแลคนไข้เขาจะไม่สามารถจ่ายยาได้แต่เขาสามารถ เช็ดตัวลดไข้ได้เงี้ยก็คือการกระทำการเบื้องต้นก่อนที่จะมาถึงเราก็ได้และเราสามารถให้คำแนะนำเขาได้ แล้วบางอย่างเราก็สามารถอย่างเช่นไม่ใช่เฉพาะว่าของเราจะฉีดยาได้อย่างเดียว เราก็สามารถฉีดยาได้แต่ผู้ช่วยพยาบาลไม่สามารถฉีดยาได้เขาจะมีขอบเขตกำหนดไว้ เงี้ยครับ แต่หนูต้องสอบผ่านแปดรายวิชาก่อน แต่ถ้าหนูไม่สอบยังไม่ผ่านหนูก็จะเป็นแค่นักวิชาการสาธารณสุขตำแหน่งหนูก็จะยังไม่ได้วิชาชีพพยาบาลเนาะนั่นนะครับ
ข้อต่อไปนะคะหนูอยากถามพี่เสียงว่า ความรู้ที่จำเป็นต่อวิชาชีพพยาบาลนะคะคืออะไรคะ
โอ้พี่จะบอกว่าทุกความรู้สำคัญหมดพี่จะบอกว่าพอไปทำงานจริงๆอ่ะมันใช้ความรู้คือแบบ รอบโลกพยาบาลรู้ทุกอย่างแต่ไม่สามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างพร้อมๆกัน <laughs> จริงอันนี้เป็นความจริงเพราะว่าเวลาทำงานจริงๆคือความรู้เราจะสมมติว่า เราต้องรู้เขารู้เราด้วยนะสมมติว่า คนไข้คนหนึ่งเข้ามาเราต้องรู้ว่า พ่อแม่เขาเป็นใครเขาเป็นโรคอะไรเราจะต้องทำ เขาเรียกว่าอะไรเจโนเขาเรียกว่า มันจะมีกราฟอันหนึงตอนที่พวกหนูเรียนอีกปีสองคือกราฟอันหนึงคือแผนผังโรคอะว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายเขาเป็นโรคอะไรอันนั้นเราก็ต้องรู้แล้วเขากินยาอะไรโรคประจำตัวมีอะไรบ้างพวกเนี้ยเขาอยู่กับใครบ้านเขาเป็นยังไงเพราะเวลาเราต้องวางแผนให้คนไข้จำหน่ายกลับบ้านของพวกพี่นี่ซึ่งเป็นคนไข้ที่จะต้อง ผ่าตัดแล้วกลับไปอยู่บ้านบางครั้งก็คือมีบ้านสองชั้นแต่อยู่ได้แค่ชั้นบนชั้นล่างอยู่ไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องวางแผนเราก็ต้องไปปรึกษาหลายๆอย่างเช่นเราต้องส่งไปให้อนามัยเขาดูอนามัยเขาต้องไปประสานงานก็ต้องมีพยาบาลอนามัยไปดูแล อีกอันเนี้ย มันก็จะเป็นแนวนั้นเราต้องรู้ทุกอย่างความรู้ของเรา พื้นฐานอันดับแรกคือเราต้องรู้วิชาชีพของเราก่อนการพยาบาลที่หนูจะต้องเรียนปีหนึ่งยันปีสี่ ที่อาจารย์ให้ทั้งหมดแต่หนูให้รับไม่หมดหรอกพี่เชื่อเพราะว่าพี่ก็รับไม่หมดเหมือนกันเพราะมันเยอะ ความรู้ของเราก็จะมีแปดรายวิชาแหละสูสันเม็ดเด็กที่เราต้องเจอเนาะแล้วแต่เราจะไปอยู่ตรงไหน
หนูอยากทราบว่านักศึกษาพยาบาลเนี่ยจำเป็นต้องรู้อะไรบ้าง
โอ้ปีหนึ่งยันปีสี่ต้องรู้พื้นฐานทุกอย่างหนูจะต้องสามารถดูแลคนไข้คนคนหนึ่งที่ได้รับ assignment น่ะเวลาอาจารย์ให้เคสหนึ่งเคสเราต้องดูว่าคนไข้คนนี้เป็นโรคอะไร มีภูมิหลังอะไรอาการเป็นอะไรมาเขาทำไมถึงได้มาโรงพยาบาลด้วยอาการอะไรการสำคัญที่สำคัญที่เขาต้องมานี่คืออะไร เนาะถ้าเราไม่รู้เราก็ไม่สามารถตอบอาจารย์ได้เราก็ไม่สามารถวางแผนการพยาบาลแล้วก็เขียนข้อวินิจฉัยได้แล้วหนูก็จะไม่สามารถเขียนบรรยายที่จะต้องส่งอาจารย์ได้ว่าเขามีอะไรบ้าง และเรื่องโรคเป็นเรื่องที่สำคัญโรคที่หนูต้องรู้ พยาธิสภาพของคนไข้นั่นแหละ วิชาพยาธิที่หนูเรียนกันอย่างน่าจะเรียนตอนเทอมสองหรือปีสอง
น่าจะสอง
เออน่าจะเป็นปีสองเรียนพยาธิสภาพหนูต้องรู้เรื่องโรคถ้าโรคไม่รู้เราก็ไม่สามารถไปต่อเราไม่สามารถดูแลคนไข้ได้อีกอันหนึ่งก็คืออนาโตมีคนไข้ เป็นตรงไหนถ้าโรคตรงสมมติว่าหนูเป็นที่นิ้วมือหนูมีก้อนเนื้อ tumor ก้อนเนื้อร้ายเป็นตรงนี้พยาธิสภาพเขาวินิจฉัยว่า tumor ที่ distal phalanx left index อ่ะหนูต้องไปหาแล้วว่า anatomy คือ left index มันเป็นภาษาของ ortho tumor คือก้อนเนื้อ และ index คือตรงไหนและ left คือข้างไหน เออ index ตรงไหน distal phalanx มันคืออยู่ตรงไหนเออหนูก็ต้องไปหามาอีกว่าเป็นนิ้วไหนเออมันก็จะมีท่องจำอะไรหลายๆอย่างนี่แหละความรู้ที่หนูต้องรู้พื้นฐานคือ anatomy และเรื่องโรค เพราะว่าจะไปต่อ
ค่ะ แล้วงาน พยาบาลวิชาชีพที่พี่ปฏิบัติอยู่ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
โอ้ก็เนาะพยาบาลอันดับแรกหนึ่งคือหนูต้องรู้ไหมว่าขึ้นเวรเช้าบ่ายดึก อ่ามันจะขึ้นเวรเช้าบ่ายดึกวนไปอยู่อย่างเงี้ยวนลูปไปอย่างเงี้ยไปอย่างเงี้ย มันจะเหนื่อยมันทำให้เราอดหลับอดนอนนอนไม่พอบางวันนี้ดึกสมมติว่าพี่ลงดึกเวรมา8 โมงต่อบ่ายเงี้ย4 16 นพี่ก็ต้องไปขึ้นเวรอีกแล้วเงี้ยมันก็จะได้นอนน้อยก็คือหนึ่งของเราจะพักผ่อนน้อยสองเวลาของเราเองจะไม่มี มีเงินแต่ไม่มีเวลา บางคนทำโรงพยาบาลเอกชนมีเงินแต่ไม่มีเวลาก็จะเป็นแนวนั้น แล้วก็ เวลาให้ครอบครัวเราก็ไม่ค่อยมีการพักผ่อนน้อย ออกกำลังกายเป็นสิ่งสำคัญพยาบาลไม่ค่อยได้ออกกำลังกายกันหรอกจะพูดให้คนไข้นู่นนั่นนี่แหละบอกว่าเดี๋ยวจะออกกำลังกายอย่างนั้นอย่างนี้รู้ดีรู้ทุกอย่างพยาบาลน่ะแต่ตัวเองไม่ทำนะบอกแต่คนอื่นเป๊ปซี่อย่ากินนะอุ้ยเดินมาฉันดูเลยก่อนเพื่อนละคนไข้อย่ากินนะแต่พยาบาลดูดก่อนอันดับแรกอันดับไปมาเป็นแนวนั้นจริงๆก็จะเป็นแนวนั้นเหนื่อยอันดับแรกคือเหนื่อยอันที่สองก็คือไม่มีเวลาอันที่สามคือ
ค่ะ
เงินดีไม่ตกงานแต่ไม่ตกงานจริงๆเนาะนะครับต้องสอบให้ผ่านด้วยนะเงินจะได้เยอะๆ
ค่ะสำหรับในยุค Next Normal สำหรับพี่ควรเป็นอย่างไรคะ
โอ้ของพี่อันดับแรกคือเราต้องป้องกันตัวเราเองนี่ที่พี่มาคุยกับหนูนี่พี่ไม่ใส่แมสเพราะว่าอะไรรู้ไหมเห็นอาจารย์บอกให้อัดวิดีโอพี่ก็เลยไม่ใส่แมสเดี๋ยวอาจารย์จะไม่เห็นหน้าพี่ <laughs> อันดับแรกจริงๆมันผิดเนาะช่วงนี้มันจะระบาดรอบสองที่ต่างประเทศเขาระบาดกันเยอะมากแล้วโรคระบาด โอ้มีเสียงกลองแล้วเราจะอัดวิดีโอได้ยินไหมเนี่ย ก็คือนั่นแหละ next normal เนาะเพื่อที่จะ ป้องกันตัวเราและตัวคนไข้อย่างเงี้ย ถ้ามีเรื่องโรคระบาดเนี่ยก็ <laughs> ถ้าเรามีเรื่องโรคระบาดเนี่ยเราต้องป้องกันตัวเอง มันไม่ใช่ว่าแค่เรื่องโรคแค่โรค โควิด -19 นะมันมีโรคระบาดทางเดินหายใจอีกเยอะมากมายก็คือโรควัณโรคเอยไข้หวัดนกเอยช่วงนี้เมื่อช่วงปลายฝนต้นหนาวก็จะเป็นโรคของทางเดินหายใจของเด็กเนาะอันนั้นอ่ะเราก็สามารถติดได้พวกนี้ทางเดินหายใจมันจะติดได้ง่ายๆแต่ต้องระวังคือช่วงนี้โควิด -19 ยังไม่มีวัคซีนป้องกันเราก็ต้องอันนั้นไปก่อนนะครับนะ
อ่ะค่ะแล้วสิ่งที่พี่อยากแนะนำให้น้องพยาบาลในเรื่องการเรียนพยาบาลคือเรื่องใดคะ
อย่าลืมใส่แมส ที่พี่อยากแนะนำก็คือหนึ่งตั้งใจเรียน เอาความรู้ให้เยอะที่สุดบางคนมันรับสมมติว่าหนูมากัน50คนเนี่ย รับได้ไม่หมดหรอกทุกคนแต่หนูต้องช่วยกันเรียนช่วยกันติวเวลาจะสอบต้องช่วยกันใครที่ได้เรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ช่วยกันติวสมัยพี่เป็นรุ่นแรกๆอ่ะรุ่นแรกเลยพี่จำได้ว่าพวกพี่จะต้อง กลุ่มหนึ่งคือทั้งหมดเลย50ก็ลงมาติวให้กันหมดทั้งหมดเลยสมมติว่าพรุ่งนี้จะสอบอยู่ประมาณ3วิชาเธออ่านเธอเรื่องเธอเก่งเรื่องนี้เธอเก่งเรื่องนี้เอามาเลยรวมกันก็มาคุยให้กันฟัง ก็ติวไปด้วยอ่านหนังสือกันไปด้วยพวกนี้ก็จะพากันคุยเรื่องโน้นเรื่องนี้ไปด้วยแต่สุดท้ายต้องดึงกันไปให้หมดเพราะว่าเรามากันหมด ที่นี่เราเขาเรียกว่าอะไรอาจารย์จะ ถึงจะให้ผ่านแต่เราต้องช่วยกันไปไม่ใช่ไปคนเดียวเพราะการทำงานของพยาบาลต้องทำงานกันเป็นทีมทำไมอาจารย์ถึงให้ทำงานกลุ่มเพื่อฝึกเราให้ทำงานกันเป็นกลุ่มเพราะเวลาพยาบาลทำงานจริงเราไม่ได้ทำงานคนเดียวเนาะนะครับก็จะเป็นแนวนี้ ความรู้แล้วก็ทำงานกันเป็นกลุ่มเป็นทีมดึงกันให้หมด ครับ
ค่ะ ความภาคภูมิใจของพี่ในการเป็นพยาบาลวิชาชีพคืออะไรคะ
พี่บอกอันดับแรกก็ตอนแรกพี่ก็ไม่ได้มาเรียนหรอกแต่พอเรียนไปเรียนมามันก็เริ่มซึมซับเข้ามาเนาะอาจารย์ก็จะ ขัดเกลาเรามาเรื่อยๆพี่จะบอกว่าความภาคภูมิใจในวิชาชีพเหรอ ที่พี่ป่วยเลยอันดับแรกพี่จำได้เลยว่าเรียนอยู่ปีสองพอเราป่วยปุ๊บ เราไม่ต้องไปรอคิวพี่ชอบตรงนี้ถ้าสมมติว่าเขาบอกว่าเป็นพยาบาลเป็นน้องนักศึกษาพยาบาลพี่พยาบาลก็จะดูแลเราเป็นอย่างดีแต่เราก็ไม่ เวลาเราเป็นพยาบาลจริงเราจะไปแบ่งแยกคนไข้ว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้คือเราต้องดูแลเขาเท่าเทียมกันหมดเนาะ ความภาคภูมิใจอันอีกอันหนึ่งก็คือเวลาเราไปหาที่ไหนที่ไหนไปเยี่ยมที่ไหนเขาบอกว่าถ้าเราบอกว่าเราเป็นพยาบาลโน่นนั่นนี่หรือเราไม่ต้องบอกก็ได้เขาญาติเราบอกเองแหละ มันจะ ภูมิใจเองเลยโดยทันทีโน่นนั่นนี่เราไม่ต้องอันนั้นไม่ต้องไปบอกเขาอย่างนั้นอย่างนี้เขารู้ถ้าสมมติว่าเขารู้ว่าเป็นพยาบาลเขาก็จะดูแลกันดีแล้วก็เขาก็จะ เขาเรียกว่าอะไรเวลาจองห้องพิเศษเราก็จะได้คิวก่อนเนี่ยสมมติว่าเป็นโยมเป็นญาติเราเนี่ยเราก็จะได้เร็วหน่อยเพราะว่าหนึ่งสายอาชีพเราเยอะในประเทศไทยนี่คือวิชาชีพพยาบาลนี่แหละเยอะที่สุด แพทย์นี่ยังไม่เท่าเราเลย แล้วก็ วิชาชีพนี้ทำให้เราสามารถดูแลคนอื่นได้ ดูแลตัวเราได้ดูแลพ่อแม่ได้อันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับเนาะ